ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในส่วนตัวของคลาสอาชีพใหม่เนาะก็คือตัวของกระบี่เฉินซินนะครับหรือว่าตัวของกระบี่เจ็ดสังหารนั่นเองเนาะปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ของคุณเดียโบนะครับคุณเดียโบเนี่ยจัดเซต combo จัดเซตกระดูกหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยไว้ครบหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวของเซต skill เนี่ยมันจะสร้าง damage ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คุณเดียโบบอกว่า เซตนี้น่าจะดีที่สุดแล้วในมุมมองของเขาเองนะครับ เพื่อนๆแบบบางคนอาจจะแบบจัดเซตคนละแบบมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วกันนะครับ ก็อันดับแรกผมอยากให้เพื่อนๆไปดูที่กระดูกวิญญาณก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ กระดูกวิญญาณคุณเดียโบตอนนี้เนี่ยนะครับจัดเป็นเซตของแมงมุมหน้าคนนะครับอ่าเซตของแมงมุมหน้าคนเนี่ยมันจะบวกว่องไวอ่าถ้าใส่ สอง ชิ้น สาม ชิ้นบวกพละกำลังใช่ไหมสี่ชิ้นเนี่ยนะจะบวก damage สุดท้ายแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นะครับห้าชิ้นจะบวกพลังโจมตี หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ หก ชิ้นเนี่ยเมื่อใช้ทักษะครบ สาม ครั้งอัตรา critical และ critical damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบ วินาทีเนาะแล้วก็ติด cooldown หกสิบ วินะครับซึ่งเราสามารถไปดูเซตกระดูกวิญญาณอื่นได้ด้วยนะเผื่อใครไม่ได้อยากใช้ตัวของแมงมุมหน้าคนเนาะก็ไปที่ร้านค้านะครับอ่าแล้วก็ไปที่ตัวของแผงขายเนาะแล้วก็จะมีกระดูกวิญญาณ เราสามารถดูได้เลยนะว่าเฮ้ยเซตกระดูกวิญญาณแมงมุมเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างใช่ไหมมีเซตอะไร หรือว่าเราอยากได้เซตอื่นนะครับก็ไปดูได้ นี่ว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คุณเดียโบใส่เป็นตัวของแมงมุมหน้าคนใช่ไหมแล้วก็ตัวของการ์ดวิญญาณนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยตัวของกระบี่เฉินซินเนี่ยตัวของเลเวลของเขาคือเลเวลห้าแล้วเพราะว่าใส่การ์ดห้าอย่างเลยนะครับก็คือใส่การ์ดซ้ำห้าอันเนาะก็จากใช้ทักษะวงแหวนห้าครั้งเนี่ย damage ของตนเองเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วินะครับแล้วก็ตัวของกระตุ้นทุกๆ สามสิบ วินาทีก็คือติด cooldown นั่นแหละเนาะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของเบญจมาศนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นเลเวลสี่นะครับเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับก็คือใช้ทักษะวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งเนี่ยจะรับสถานะอัศจรรย์หลังจากต่อเนื่อง สอง วินาทีเนี่ยนะครับ damage สุดท้ายจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังอัศจรรย์หายไปเข้าสู่ cooldown สิบ วินาทีเนาะเมื่อ cooldown เสร็จสิ้นก็จะเริ่มใช้อัศจรรย์ใหม่นะครับแต่ว่าจากถ้าเป็นเลเวลสี่ใช่ไหมเป็นเลเวลห้าเนี่ยนะครับ damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลยว่าแม่งบอกโอ้โห damage สุดท้ายนี่คือสมมุติ damage เราประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านใช่ไหม damage สุดท้ายก็จะเพิ่มขึ้นก็คือ หนึ่งแสน เป็นหนึ่งล้านห้าแสนใช่ไหมอ่าถ้าสมมุติ damage สุดท้ายเราเนี่ยบวกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็กลายเป็น damage หนึ่งแสน ถึงหนึ่งล้านแปดแสนมันมีโอกาสอยู่เฉลี่ยประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเบจาม่าตอนนี้เลเวลสี่ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะอ่าประมาณนั้นตุ๊กกุปอนะครับก็เลเวลสี่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เอ่อตัวของกุ้ยเมนะครับมารอสูรเลเวลสองปีปีตงเลเวลหนึ่งนะครับประมาณนี้ อ่า อันนี้เลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ากูหลงเลเวลสองนะครับตัวของอาอินเลเวลหนึ่งนะประมาณนี้ โอเค ขาดแค่เบญจมาศการ์ดเดียวนะครับแล้วก็ไทฐานนะไทฐานก็เป็นเลเวลสองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวของอ่าพ่อของหลงหลงนะครับอันนิ่งนะ อันนี้คือการ์ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวของเอ่อ ไอเทมในตัวนะครับ ไอเทมในตัวเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย สามชิ้นนี้นะครับ เข็มขัดรองเท้าแล้วก็ปลอกแขนเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นของสายวิหกเพลิงนะครับ แต่ว่าจะมีตัวของส่วนหัวที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้นะ เอฟเฟกต์เฉพาะของเขาก็บวก crit damage ใช่ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแม่นยำ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ สังเกตมันจะมีเซตของเขาเองด้วยนะ ของระดับ อี เอ็กซ์ อ่ะ มันจะมีเซตด้วย อันนี้เป็นเซตค้อนใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าใส่ครบ สอง ชิ้นก็จะบวกพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ใส่ สี่ ชิ้นวิญญาจารย์เพิ่มทุกๆหนึ่งเลเวลเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่ แต้ม แล้วก็ถ้า หก ชิ้นก็จะบวกพลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของส่วนไหล่อ่า เป็นของสายป้องกันนะครับ ซึ่งใส่มาก่อนเพราะว่าของระดับ อี เอ็กซ์ เนี่ยมันใส่ได้ทุกอาชีพเลย บิวไปสายไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวของเสื้อนะครับ ก็จะเป็นสายเอ่อตัวของว่องไวนะ ประมาณนี้ อ่า ก็หลักๆคือจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอเทมที่เป็นเครื่องประดับนะครับ ก็จะมีตัวของสร้อยเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็ต่างหูเลเวลสี่สิบ แล้วก็แหวนเลเวลห้าสิบ แล้วก็ตัวของจี้เนี่ยหรือว่าเครื่องรางเลเวลสี่สิบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู status โดยรวมนะครับ status โดยรวมเนี่ยนะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้แบบบวก buff อะไรต่างๆนานานะ ถ้าไปดูแบบตัวของเซตนู่นนี่นั่นเนี่ย บวก buff ทีนึงเนี่ย ไอ้พวกพละกำลังน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้เนาะ สี่มิติกำลังเนี่ย หกร้อยหกสิบ ไอ้ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ว่องไว เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อดทน ห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ทักษะกายเนี่ย ห้าร้อยสามสิบ นะ เลือดนะครับ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ป้องกัน สี่หมื่น อ่า สองพัน นะครับ แล้วก็พลังโจมตี หกหมื่นหกพัน นะครับ ตัวของถนัดล่าวิญญาณเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังวิญญาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะ ก็คือจะบวก damage ของทักษะวงแหวนเนี่ยแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา cri เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าถ้าลดอัตรา cri มาสักนิดนึงแล้วมาบวก crit damage เนี่ยผมว่า damage น่าจะแรงกว่านี้นะ เออ แล้วก็ตัวของไอทงไอเทมเนี่ยก็ถือว่าสุดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องแต่งกายก่อนแล้วกันนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยปัจจุบันก็ประมาณนี้ เรียกได้ว่าของเกือบครบแล้วกันครับ อ่า นี่ของเกือบครบนะ แล้วก็ส่วนเอฟเฟกต์หลังเนี่ยมันมี spoil มาพร้อมกิจกรรมใหม่ ก็คือปีกตัวนี้ปีกแดงอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดปีกตัวเนี้ยมันจะมีให้ซื้อของเซิร์ฟจีนนะ ของเซิร์ฟจีนมันจะมาพร้อมกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ มันจะมาให้ซื้อคล้ายๆกับปีกตรงนี้ เออ หรือไม่มันก็มาเป็นให้สุ่มนี่แหละ แต่แบบโอ้โห สวยจัดนะครับ อ่า แต่ว่าเหลือแค่สองชิ้นสามชิ้นเองนะ ที่จะครบแล้วนะครับ เนี่ยเหลือแค่ไม่กี่ชิ้น อ่า แล้วก็เอฟเฟกต์แล้วก็ตัวของสัตว์เนี่ยเกือบครบแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่าแล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวของทีเด็ดของเราหน่อยละกันเนาะก็จะเป็นตัวของวงแหวนแต่ว่าลืมลืมพลังภายในนะครับพลังภายในปัจจุบันนะครับเล่นเป็นตัวของลด cooldown สิบหกเลยเพราะว่าเผื่อหลายๆคนไม่รู้นะครับตัวของสีเขียวเนี่ยนะถ้าใส่ครบสี่ชิ้นลดทักษะวิญอ่าลด cooldown ทักษะวิญญาณ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใส่แปดชิ้นก็ลด cooldown ทักษะวิญญาณอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ใส่สิบสองชิ้นนะครับก็ลดทักษะวิญญาณอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้าย สิบหก ชิ้นนะครับก็ลดทักษะวิญญาณ cooldown อีก หกเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เราสามารถ spam skill spam skill spam skill ได้แบบค่อนข้างเร็วมากๆเนาะแล้วก็เล่นเป็นตัวของสีม่วงแปดนะครับก็คืออัตรา critical สาม crit damage สี่แล้วก็บวกอีก crit อ่า critical สามแล้วก็ crit damage อีกหกประมาณนี้นะครับก็จะเล่นเป็นสายลด cooldown ซึ่งถ้าไปดูในเซิร์ฟจีนนะครับ late game นะไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อไต่หอคอยหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นลด cooldown ประมาณ สิบสอง สิบหก กันหมดเลยนะเออนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันว่าจะเลือกเล่นอะไรประมาณไหนแล้วก็หนังสือวิญญาณนะครับ เล่นไปประมาณนี้นะครับอ่าก็ตัวนี้นะครับในการต่อสู้หลังใช้เอฟเฟกต์นะครับทักษะ ควบคุมฟื้นฟู เลือดนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สามสิบ วิเนาะก็ อ่าประมาณนั้นก็คือถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ทักษะควบคุมก็จะได้ฟื้นฟูเลือดนะก็คือมันจะมี skill โยนดาบใหญ่แล้วดูดอีกฝ่ายเข้ามานะครับก็เป็นทักษะฟื้นฟูเนาะ อันนี้หลังจากเข้าสู่การต่อสู้ ห้า วินาทีนะครับเราจะได้สถานะดอกสะพรั่งนะครับดอกสะพรั่งเนี่ยขนาด เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกขั้นของดอกสะพรั่งเนี่ยจะฟื้นฟูเลือด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถทับซ้อนได้ ยี่สิบ ขั้นแสดงว่าถ้าเราสามารถทับซ้อนตัวของดอกสะพรั่งได้ประมาณ ยี่สิบ ขั้นใช่ไหมเลือดเราเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่อ่ะมันจะเด้งเลือดเรามาทีเดียวเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตราบใดที่เราเข้าสู่การต่อสู้แบบ ห้า วิก็ได้ตัวของ หนึ่ง ขั้นใช่ไหมห้าวิก็ได้อีก หนึ่ง ขั้นนะครับก็เป็นอ่าตัวของบิวเอามาไว้ พี วี พี เลยนั่นแหละนะครับเอาไว้รอเด้งเลือดประมาณนั้นแล้วก็ติด cooldown ทุกๆ สามสิบ วินาทีนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับขณะตนเองมีโล่ damage จะ อ่า damage ที่ได้รับจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือถ้าเรามีโล่ barrier นะครับก็ได้รับ damage ลดลงตรงนี้นะครับขณะตนเองมีกระตุ้นเอฟเฟกต์ debuff นะครับอ่าถูกไล่กระจายสุ่มไล่กระจายเอฟเฟกต์ debuff หนึ่งอย่างก็คือสมมติเรา ติดเอฟเฟกต์ debuff อะไรก็ตามใช่ไหมอ่ะลดพลังป้องกันลดพลังโจมตีโดนเจาะเกราะเลือดไหลไฟไหม้ติดพิษเนี่ยนะครับทุกๆสิบห้าวิมันจะลบ debuff ของเราออกหนึ่งอย่างประมาณนั้นนะก็คือเกิดมาเพื่อ พี วี พี แล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายหลังเข้าสู่การต่อสู้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าไม่ของเยอะจริงก็ไม่ต้องไปหาเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตที่เอาออกแบบมาไว้เพื่อ พี วี พี เลยนั่นเองนะครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว วงแหวนวิญญาณนะครับวงแหวนวิญญาณเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า เพื่อนๆสามารถจัดบิวได้ตามสไตล์ของตนเองเลยนะครับ แต่ว่าคุณเดียโบเนี่ยบอกมาว่าเซตเนี้ยผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูกันเองแล้วกันนะครับเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูก skill มันเยอะแยะหลากหลายมากนะ โอเค เริ่มด้วย skill วงแหวนที่หนึ่งนะครับอ่าเลเวลเจ็ดเนาะกระบี่วายุนะครับ เชือดเฉือนกระบี่ปราณนะครับสามครั้งเนาะอ่าทุกๆกระบวนท่าเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์บวกกับ สามพัน นะ damage เนาะของพลังโจมตีของผู้ไล่นะครับบวกกับ damage จริง แปดเปอร์เซ็นต์ damage จริงคือไม่สนใจพลังป้องกัน คือเป็น true damage นะครับสมมุติ damage เราอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งล้านอ่า แปดเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งล้านก็ประมาณ แปดหมื่น ใช่ไหมก็คือจะเป็นการโจมตีเข้าเนื้อเพียวๆเลยนะครับประมาณนั้น แปดหมื่น นะตรงนี้นะครับ skill วงแหวนที่สองเนาะกระบี่ยอดเขาตะวันนะครับตัวนี้แหละจะเป็นอ่า skill ที่ ค่อนข้างโหดมากๆในการ guild war เพราะว่ามันโจมตีเป็นวงกว้างแถมยังสามารถดูดศัตรูได้ก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับเป็น skill ควบคุมของเราถ้าเราควบคุมปุ๊บไอ้ตัวอ่าไอ้หนังสือคัมภีร์เมื่อกี้ก็จะฟื้นฟูเลือดให้เรา หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ skill นี้ก็คือเราจะใช้พลังอ่ารวบรวมวิญญาณนะกระบี่จำแลงยักษ์นะครับ สร้าง damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับของศัตรูในขอบเขตต่อเนื่องจำนวน เก้า ครั้งนะครับอ่าและในทุกๆ สอง วินาทีเนี่ยนะอ่าที่ศัตรูอยู่ในขอบเขตเนี่ยจะโดนดึงนะครับ ก็คือมีการรวบเข้ามานะสองครั้งนั่นเองเนาะกระบี่จำแลงยักษ์เนี่ยโจมตีศัตรูจำนวนมากเกินสี่รายเนี่ยทักษะของวิญญาณจะ cooldown ลดลงสองวิสังเกต cooldown สิบสอง วิใช่ไหมถ้าเราโจมตีศัตรูที่แบบมีจำนวนเกินสี่คนน่ะประมาณสี่คนห้าคนเนี่ยทักษะวิญญาณมันจะลดไปเลยนะสอง สองวินาทีเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราแบบว่า cooldown skill เร็วขึ้นจาก cooldown สิบสอง วิก็เหลือสิบวิประมาณนี้เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าถ้าใครเน้นเล่นตัวของอ่าไอตัวพลัง พลังไอเนี่ยเนี่ยพลังภายในอ่ะที่เป็นลด cooldown นะครับที่เป็นตรงเนี้ยมันจะทำให้ skill เราเร็วขึ้นสังเกตเลยนะว่าเฮ้ย skill มันติด cooldown นานมากนะแต่พอไปเล่นจริงอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่า cooldown โคตรเร็วนะครับนะประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับอันอันแรกเนี่ย cooldown แปดวินะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับ cooldown สิบสองวิเนาะแล้วก็ skill ที่สามนะครับก็คือ skill นี้เนาะกระบี่ทะยานฟ้านะครับเลเวลเจ็ดเนาะ cooldown สิบหกวินาทีเนาะ อ่าเป็นการรวบรวมนะครับกระบี่เจ็ดสังหารสร้าง damage กายภาพ สองร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย damage ของพลังโจมตีของผู้ไล่ในขอบเขตเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับสามารถปล่อยทักษะอีกครั้งนะครับอ่าเป็นปราณกระบี่ช่วงที่สองสร้าง damage กายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปราณกระบี่ในช่วงแรกนะและ เอช พี ของเป้าหมายลดลงทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ปราณกระบี่ช่วงสอง damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปราณกระบี่ช่วงที่สองเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายที่ถูกควบคุม เพราะฉะนั้น combo ของมันคือใช้ skill สองก่อน แล้วค่อยใช้ skill สามอ่าถ้าอีกฝ่ายติดควบคุมก็โดน damage นี้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอีกฝ่ายยิ่งเลือดลดลงทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ปราณกระบี่ในช่วงสองเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทุกเลือดอีกฝ่ายหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ แล้วก็สุดท้าย skill ที่สี่นะครับ skill นี้เป็น skill buff นะ เอ่ออ่า skill นี้ cooldown สิบหก วิเนาะ skill นี้ cooldown สิบแปด วินะครับอ่ากระบี่สามฟุตนะ มันจะเป็นการสร้างค่ายกระบี่นะครับนาน สิบ วินาทีนะครับอ่าทักษะ Active นะครับของวงแหวนวิญญาณกระบี่เจ็ดสังหารเนี่ย damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเลี่ยง damage สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่โดน damage แบบอ่าลด damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage ต่อโล่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขณะปล่อยทักษะวิญญาณอ่าวงแหวนวิญญาณเนี่ยนะครับลด cooldown ทักษะวงแหวนวิญญาณทั้งหมด สอง วินาทีนะฮะระยะกระตุ้นคือทุกๆ สี่ วิ และเสริมสะสมกระบี่เจ็ดสังหาร หนึ่ง กระบวนท่าขณะอยู่ในค่ายกลนะครับ ทุกๆ สอง วิเนี่ยจะสะสมเสริมเงากระบี่ หนึ่ง กระบวนท่าคือ skill เนี้ยมันจะเป็น skill ที่เป็น buff กลางโล่เมื่อเราอยู่ใน อ่าอยู่ในค่ายกลนั้นน่ะทักษะวงแหวนเราอ่ะจะ damage แรงขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแถมเรายังสร้าง damage ต่อศัตรูที่มีโล่ barrier แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราใช้ skill ทักษะวงแหวนวิญญาณเนี่ย ทักษะนั้นๆเนี่ยจะลดลงอ่าจะลด cooldown ลง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะกระตุ้นทุกๆ สี่ วินะอ่าแล้วก็เมื่อเราใช้ทักษะ skill เนี่ยก็จะได้รับตัวของสะสมกระบี่เจ็ดสังหารหนึ่งกระบวนท่าแล้วก็ถ้าเราอยู่ในค่ายทุกๆสองวิเราก็จะได้รับสะสมเงากระบี่หนึ่งอันนะครับซึ่งมันจะเป็นกระบี่อยู่ข้างหลังเราอ่าหลายๆอันนะประมาณนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยตัวของ skill แต่ละ skill เนี่ยมันเป็นยังไงนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่แบบ สาม สาม สามไอเนี่ยนะครับ สมมุตินะอันนี้คือการโจมตีแรกนะครับเราเล็งไปศัตรูหนึ่งตัวนะ ฟันชึบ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 เป็นการโจมตีสามครั้ง ซึ่งทำไมมันโดนทุกดอกเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าผมขออนุญาตเอา เอ่อเอาสหายออกก่อนนะจะได้รู้ว่าเฮ้ย damage ตัวเรามัน มันเป็นประมาณไหนนะครับ การต่อสู้โอ้ shit ตอนนี้อยู่ในต่อสู้อยู่ใจเย็นพี่ออกมานี่ก่อน เดี๋ยวผมขอทดสอบตัวของ damage แบบตัวละครเราอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะ เอาสหายออกก่อนครับ โอเค มาคืออันนี้เป็น skill แรกเนาะที่ติด cooldown แปดวิใช่ไหมผมจะโจมตี หนึ่งตัว ประมาณนี้นะครับอ่า cooldown ของเราก็เร็วใช่ไหมอันนี้เป็นการโจมตีแบบแค่แบบ skill แรกนะ หนึ่ง สอง สามนะครับเอ้ยมันโจมตีโดนอันอื่นด้วยเหรอโอ้มันโจมตีชิ่งเหรอ ชึบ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  โอเค skill สองครับ เป็นการแบบปล่อยอันเนี้ยเป็นการวางกับกระบี่ยักษ์ใช่ไหม ต่ำนะครับอ่าสร้าง damage เก้า ครั้งนะครับในระยะเวลา แต่ว่าถ้าสมมติมีศัตรูสี่คนน่ะนะครับ มันจะอ่าลด cooldown ของ skill ตัวเองด้วย สอง วิประมาณนี้นะอ่าให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ หมุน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 นะครับ อ่าแล้วก็ skill สามนะครับเป็นการโจมตีสองช่วงเนาะก็ skill ช่วงแรกปั้งเข้าไปใช่ไหมแล้วสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ปั้งอ่าประมาณนี้นะแล้วก็สุดท้ายเลยคือ skill ตรงนี้นะครับที่เป็นตัวของค่ายกลใช่ไหมถ้าเราใช้ skill นี้ damage ทักษะวิญญาณของเราเนี่ยนะครับจะแรงขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมกับอ่าได้ลด damage ลดลงใช่ไหมเมื่อเราใช้ฟึบนะครับอ่าแล้วก็โจมตีนะครับโปปะโปปะนะครับแล้วก็ skill โบนะ โบ โบนะครับ โบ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 อ่ะใช้ skill ต่อได้เห็นไหมลด cooldown ด้วยเพราะอะไรเรามี skill ลด cooldown ครับ ต่ำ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  สังเกตนะของเราสามารถวนใช้ทั้งๆที่มันติด cooldown ตั้งสิบแปดวิใช่ไหมอ่ะติด cooldown สิบแปดวิแต่ว่าอะไรคือเราวนได้ทันครับ ลด cooldown เราเยอะไงโบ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  โบนะครับ อ่ะแล้วเราก็ตีธรรมดาครับชึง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  อ่ะประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปทดสอบในตัวของอ่าไอตัว หุ่นนะครับที่เราจะลองวัด damage เลยนะตอนนี้เป็นระดับสมดุลนะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ damage เลยประมาณสามนาทีนะครับว่าของทั้งหมดของเราอ่ะมันจะสร้าง damage ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ buff damage ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวเอาใหม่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  sorry อ๋อผมรู้แล้วผมลืมผมลืมผมลืมบอกเพื่อนๆว่ามันมี skill สองอันนี้ด้วย sorry <laughs> ลืมบอกว่ามันมี skill อันนี้อ่าที่เป็น skill หมัดสีเขียวๆนะครับ อันนี้เป็น skill buff เนาะติด cooldown ยี่สิบ วิก็คือเราจะเพิ่มอัตรา cri ให้ตนเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cri damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าแล้วก็อันนี้คือล้างตัวของสถานะควบคุมนะครับแล้วก็ตัวของทักษะ passive ของวงแหวนครับคุณเดียโบจะเลือกเป็นตรงนี้ก็คือกระบี่สวรรค์เนาะทุกๆ ครั้งที่ใช้ทักษะวงแหวนวิญญาณสามครั้งนะครับครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้าง damage นะครับในขอบเขตเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หกพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งครั้งก็คือที่เราโจมตีไปแล้วมันมี damage เด้งขึ้นมาอีกรอบนึงอะนะที่มันอ่าเนี่ยที่มันแบบเด้งใส่ศัตรูทั้งหมดอะเห็นไหมอันนี้คือเป็น damage ของ passive วงแหวนอ่าประมาณนั้นลืมลืมบอกมา อ่าผมกด auto เลยนะครับ เดี๋ยวจะ buff ตัวของ damage ตรงนี้ด้วยแล้วก็ลอง damage ดูสามนาทีนะ เอ้ยทำไมมัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำไมมันไม่ auto แบบตอนแรกที่ผมเล่นนะตอนแรกที่ผมเล่นคือมัน auto ใส่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะ โอเคมา อ่ามันต้อง buff skill นี้ก่อนนะครับก็คือ skill อ่าสี่ก่อนอ่าแล้วก็ค่อยใช้นู่นนี่นั่น ตอนนี้ damage ทำไปได้ประมาณ เอ่อยี่สิบวินะ damage ห้าสิบล้านนะครับตอนนี้โคตรแรงนะครับขอย้ำนะว่า damage เฉพาะตัวละครเราอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ damage เจ็ดสิบล้านนะครับ คือคุณเดียโบบอกว่าเชี่ยกระบี่เฉินซินคือ damage โคตรแรงเลยคุณภูมิดอกละหกล้านนะเมื่อกี้ดูดิ damage มัน คือ damage ที่เป็นสีลุ้งอ่ะมันคือ damage ทวีคูณจากอัตราติด cri ใช่ไหมมันจะมีติด cri แล้วก็ cri ทวีคูณนะครับซึ่งตัวนั้นน่ะจะแรงขึ้นกว่าปกติอีกนะ แล้วคือโอ้โห skill ทุก skill นี่คือไอ้ skill หมู่ skill สองอ่ะมันโจมตี damage แบบ เก้าครั้งอ่ะต่ำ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 แล้วเราตีเร็วอ่ะโบบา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  โอ้โหสภาพนะครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาที damage หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน โอ้โห โคตรแรง อ่าเข้ามากด buff ก่อนเลยใช่ไหมอุ้ยลืมกด buff โอเค โอเคตีต่อนะครับ โบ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 อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ damage ของอาวุธลับนะเอออาวุธลับเนี่ยเดี๋ยวมี spoil นะครับใกล้ใกล้ครบแล้วนะครับ <laughs> เมื่อเช้านี้เติมไปเพิ่มอีก หกหมื่น นะเออ ตอนนี้ของในเซิร์ฟเวอร์น่าจะแบบไม่พอขายให้นะครับ อ่าทำ damage ไปประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบล้านนะครับโอ้โห ใครลองจัดเซต skill แบบนี้ก็ได้นะนะครับแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากลองจัดเซต skill อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เซตเนี้ยผมถามคุณเดียโบแล้วว่าใช้ตีทั้งมอนแล้วก็ใช้ตีทั้งคนเลยใช่ไหมคุณเดียโบบอกใช่นะครับเพราะว่ามันมี skill ที่แบบอย่างที่บอกมี skill รวบคนรวบมอนด้วยใช่ไหมมี skill กลาง barrier ที่สามารถลด cooldown skill เราได้เพิ่ม damage ทักษะวงแหวนเราได้ด้วยใช่ไหม skill สามก็สามารถโจมตีได้สองครั้งอ่าโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่าอ่าโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำแบบทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ skill แรกเนี่ยก็เน้นสแปมสังเกตเห็นไหมใช้ skill ปุ๊บติด cooldown จากแปดวิเหลือสี่วิเลยนะครับที่มันแบบว่าได้ได้ลด cooldown จาก skill นี้สังเกตเห็นไหม barrier เรายังอยู่แต่ว่าใช้ครบเนี่ยเห็นไหมจากติด cooldown สิบแปดวิเหลือสิบสี่วิเลยแล้วใช้ทักษะวิญญาณปุ๊บเนี่ยมันลด cooldown ตัวเองด้วยเห็นปะ สังเกตนะครับมันเป็นการวน skill เว้ยเนี่ยใช้ skill ปุ๊บอ่าเนี่ย skill ต่อเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบลด cooldown ลด cooldown เนี่ยลด cooldown ลด cooldown เนี่ย เออแล้วเรามีตัวของอ่าไอตัวพลังพลังยุทธอะไอตัวเนี้ยอ่าพลังภายในอะที่แบบมันแบบเป็นลด cooldown ด้วยใช่ไหมมันก็ยิ่งทำให้เราแบบ spam skill ได้รัวขึ้นนะครับตอนนี้ damage ห้าร้อยหกสิบล้านนะ โคตรแรงนะครับ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำผมคิดว่าถ้าแบบเปลี่ยนอัตราคีไปเป็น cri damage สัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยนะ เออ ตุ่ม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 นะครับ อ่าตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบล้านนะครับทำ damage ต่อวินะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกล้านต่อวิ damage โดยรวมคือหกร้อยห้าสิบล้านนะครับอันนี้คือยังไม่นับตัวของแบบอ่า สหายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากลองแบบ จัดตามก็ได้นะครับซึ่ง item เนี่ยอย่างที่บอกของมันยังไม่ได้แบบสุดนะเพราะว่า item อี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นของสายโจมตีสายป้องกันสายแบบความเร็วใช่ไหมอันที่จริงเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะเอา damage แรงๆเลยน่าจะเป็นสายโจมตีนะเออน่าจะเป็นสายโจมตีหรือไม่ก็เนี่ยแหละนะสายว่องไวนี่แหละ ก็หลักๆคือแบบของ item ก็ต้องรอมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มี spoil ด้วยนะครับตอนนี้ตัวของอ่าอาวุธลับเนี่ย ขาดอยู่แค่หกชิ้นนะเพราะว่าทั้งเซิร์ฟไม่มีขายแล้วนะครับเหลือรอพรุ่งนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้รีวิวหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันจะมี item ตัวนี้อยู่นะแต่ผมรอรีวิวทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เพื่อนๆลองแบบบิวตามหรือว่าลองทดสอบตามก็ได้เผื่อใครอยากลองเพราะว่าบิวเนี่ยมันเป็นบิวลด cooldown นะอย่างที่บอกว่าตัวของพลังภายในของเราอ่ะเราจะเล่นเป็นตัวของเขียวสิบหกเพื่อเอามาลด cooldown อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็เล่นเป็นตัวของม่วงแปดนะครับ แล้วก็ทักษะของเราเนี่ยนะครับวิญญาณเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวของวงแหวนที่สี่ตรงนี้ใช่ไหมที่มันจะเป็นตัวของแบบเมื่อกลางอาณาเขตของเราอ่ะนะมันจะทำให้เมื่อเราใช้ทักษะวิญญาณเนี่ยมันจะลด cooldown skill วิญญาณด้วยประมาณนั้นสองวินาทีนะครับมันก็จะเป็นการวนๆๆของมันเนาะแล้วก็ทักษะพวกเนี้ย อันนี้ก็ลด cooldown ได้ถ้าโจมตีศัตรูแบบสี่ตัวขึ้นไปนอกนั้นก็จะเป็นสแปมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของบิวปู่กระบี่นะครับก็ทำ damage ได้ประมาณนี้หกร้อยห้าสิบล้านภายในสาม นาทีนั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเกี่ยวกับตัวของ อลองใช้สหาย ถังซาน วี เอส ตัวของปู่กระบี่ให้ดูหน่อยว่าถ้าเราใช้พร้อมตัวละครเราเนี่ยมันตัวไหนจะเก่งกว่ากันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ